มีลำลีลำไรเอียงกันนะฮะหากว่าบ่พอใจแล้วก็ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่หากว่ายินดีนะเมฆวิไลไปแต่งของแต่งของไปอยู่ในนี่ในบ้างกับเรา หากว่าไปกันแล้วก็บอกเจ้า
โอ้ย
เนตรวิไลยศาสตร์ถึงเวลามาเป่าฟัง
เพคะ
พี่ที่พาไปสู่วังพาไปเป็นเอกอ้างเคียงข้างกูบ่ไทยเดเนตเด้อไปเป็นเมียของอายไม่เสียงของอายแต่เพียงผู้เดียวนะอีแก่นตุมูตุมู
ไม่ต้องนับไป
เอ้า กูรับบ่ได้ ไม่ต้องนำไปนะคะไม่ต้อง
เตยเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ยังว่าเขาบ่ให้ไปนั่นแหละเขาบ่ให้ไป เขาบ่ให้ไป
คนหน้าที่เล่นเพื่อชีวิตค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
หักผัวเขาฝากพิเศษหนาหานเด้อ เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน ให้ฉันบ้างได้ไหมทางใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา หลบหน้าตาหรือพันยากักตัว พอชนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบางขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังด
คู่มือก็ได้
ี เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่ละมาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจังไม่ได้สิพอละทางอายแม่มาอยากพ่อหน้าผัวเพิ่นเป็นทุกข์เลยต้องมาทนทุกข์ทุกเย็นแรงเศร้า รักผัวเขาไม่เศร้าแถมสะใจ
เนี่ย
จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว
ได้เบิร์ด
แอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นมีแววปลายังไม่มาค้างคืน ดึกดื่นฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดล
นีู่
กรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั่นมันยังฟังใจ
อย่าหน่อยใจอย่าหน่อยใจ
เฮ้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 ไม่ทำได้เอิญยังเมินหน้าได้หนีน้องผู้นี้ยังอยู่บนทันตายที่บ่มีสิไหลละบอกกันบ้าง วันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็น ไรถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน
นี่ดีบอกครับ
ความสัมพันธ์ฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ